สวัสดีครับสวัสดีครับอย่ามาเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนต่อเลโก้เรือดำน้ำเดี๋ยวแป๊บนึง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่เอง แล้วเราก็จะมาต่อตัวละครของเรือดำน้ำเป็นตัวจังซีจังซีตัวนี้นั่นเอง เราก็จะมาเริ่มต่อกันเลย เออดี แล้วก็จะเอาส่วนตัวตัวเฉยๆก็ได้ มาก่อนเด้อ แล้วคุณก็จะเห็นตรงนี้ของตัว แล้วแล้วคุณก็จะเห็นรูตรงหัว แต่ไม่ใช่รูเล็ก นั่นแหละ คุณก็เอาสอดเข้าไป เลย ไปตรงกันเลย ให้ตรงกันเด้อ เอาดังกว่านี้เว้ยดังกว่านี้ แล้วก็จะเอาส่วนประกอบต่อไปก็คือ อะไรอ่ะ อืมคุณจะเห็นรู เดี๋ยว รูตรงมือใช่ไหม แล้วมันก็จะหาย ตรงนี้ มันคือมือ คุณก็เอาตรงเนี้ยตรงเนี้ยสอดเข้าไปตรงรูนั้นเลย ที่ผมโชว์ที่หนู ที่ดิฉันโชว์เอาไว้ <laughs> ฟังเพลงไว้ไว้ว่าอะไร โอเคเราก็จะได้มาจังซีจังซีไม่สิโอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ <coughs> คนก็จะคนจะเห็นรูตรงตูไอตัวเฉยๆแล้วคุณก็จะเห็นขามันที่มีส่วนประกอบตรงนี้ให้อยู่แล้ว เอาสอดเข้าไปตรงรูเลย สอดให้ตรงนะ ตรงรูต้องอยู่ด้านหลัง ส่วนตรงนี้ต้องอยู่ด้านหน้านะ ใส่ให้ถูกนะ ครับ ค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเสร็จแล้ว แต่มันไม่ใช่ มันต้องมีอีก คือส่วนประกอบ ชุด เอ่อ เอ่อ อะไรล่ะ ชุดที่สำหรับ ใช้ในการดำน้ำเพิ่มออกซิเจน คุณก็ต่อเข้าไปง่ายๆ ต่อเข้าไปอย่างนี้ ให้ตรงด้านรูที่มันจะโผล่หน้าออกมา อยู่ตรงหน้า นั่นเอง โอเค คุณก็คิดว่ามันเสร็จอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่หรอก มันยังไม่สองอย่างนี้ ให้อีก และยังยังมีอย่างอื่นอีกอยู่เหมือนกัน มันเหมือนลูกธนู แต่มันเป็นสีเงิน แล้วคุณก็จะเห็นตรงนี้ ที่มันเหมือนที่ให้สอดอะไรเข้าไป คุณก็คุณเอาตรงนี้ ของลูกธนูสอดเข้าไป แต่ไม่ใช่ตรงแหลมๆเด้อ เอาสอดเข้าไปให้สุดๆเลย ทั้งสองข้างมันจะมีให้สองข้างที่สอดอย่างนั้น ยังไม่เสร็จนะ ยังเหลืออีก เออ เออส่วนประกอบอีกสามชิ้น คุณ ก็คือ กระจก ไม่ใช่กระจก มันเป็นแบบที่บังหน้าสำหรับน้ำ คุณก็จะต้องเอาสอดเข้าไปอย่างนี้ มันจะหลวมๆหน่อย อ้าว ผมใส่ผิดนี่นา เพิ่งทำครั้งแรก คนต้องเห็นหน้าไปทางที่มันมีหน้ามันนะ คุณก็จะนี่คือส่วนประกอบ มันก็จะเอาใส่เข้าไปให้ตรง เต็มเต็ม ยังไม่เสร็จนะ คุณต้องเอาใส่ให้ถูกด้วย ต้องรู้ว่าดูตรงไหนเด้อ <laughs> ยังเหลือ ยังเหลือเฉยๆ มันไม่ใช่เราเหลือ ไอ้เวรกรรม เอามาให้ฟรี อีกสองส่วนประกอบ นั่นก็คือตีนเป็ดนั่นเอง เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูมันเหลือไปประกอบอีก อันนี้มันคือตีนเป็ด มันก็เห็นดูตรงนี้ มันก็ดูตรงนั้นแหละ สอดเข้าไปรูเท้า สอดเข้าไปเลย มันจะมีให้สองอันเราก็สอดเข้าไปสองข้าง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จอย่างสมบูรณ์ กับตัวนี้ มันสามารถเปิดกระจกได้ หรือปิดกระจกก็ได้ จิ้วจิ้วเสร็จสักที สวัสดีครับ